ค่ะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้จะมาห่อสังฆทานนะคะ คุณเข้าพรรษาเรานะคะ เอาลงมาเอาสี่สี่สี่หนึ่งสองสามสี่ จ้า มันเอาอ่ะมันเอามาไว้เป็นกองเลย ไปกินเอาไว้ที่หมอ
ฟันลงมา
ได้ ลงมาเอามา
อย่าง
แล้ว
อย่างให้เราพลังมันเป็นยังไง
นม คนละแพ็ค นมคนละแพ็คคนละแพ็ค แล้ว
คนเรียนรู้ใหม่
เอาไปวาง เอา
เอาไปในห้องกันก็เราได้
เอา
เอา
แล้วพี่เอาตั้งใส่รถมันเป็นสังฆทานเขาต้องใส่เลย
เอาน้ำมาให้ได้ เอาน้ำมาให้ได้
เอามาเออเขาต้องใส่ห่อนะ
เดี๋ยว
เออเอามาเออมันใส่มันเป็นวิธีว่ามันต้องมีเทียนทูป ตานะคะ หนึ่งสองสามสี่เอา โอเค
หลายอย่าง เอารถเข็นรถมา
หนึ่งสอง สาม สี่ โอ้ยมันเทียบเอาใส่ไปรถมันก็มีผู้ใหญ่ค่ะผู้น้อยผู้ใหญ่เลยไม่ต้องซีเรียส
เจี๊ยบเอาน้ำมาแน่น้ำแข็งมา สี่ขวดเออ
ใส่น้ำอะไร ใส่เทียบกับมันยังของนะ
เดี๋ยวจัดดูนี่นะ เอาใส่น้ำบอก คอยเอาใส่โอ้มันกิน
นี่ครับผมจะเรียกกันไป
เอาไว้
ใส่ยามานะเด้อ
น้ำมันต้องใส่ได้หมดใส่บ่ได้ ต้องใส่ยางละโคตรเนาะ
โอเคเรียบร้อย แล้วแยกคือยังไม่ได้แล้วจ้ะ มีอีกจะงานบอกบ้านไหม
สามมือก็ซอง ใส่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 ยังเสือเลย ถ้าเอาแป้งเอาใส่เลย
น้ำร้อนกันบอก โอ้กาแฟโอวัลตินนี่กันคือกัน บอกใส่น้ำร้อนเลยบอก แดงแล้วก็ดี
ได้แล้ว
ใส่น้ำร้อนเลย
ยกเท่านั้นละ
แม่
ไปไป
แม่
บอก
สวยแล้วค่ะ มันอยู่ที่จิตใจ
อ๋อแก้ดูฮะ
ประมาณนี้นะคะ เราก็ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ
บอก เอ๊ะบอกไงวะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมนะคะ เตรียมของแล้วนะคะ เข้าพรรษา ค่ะฝั่งนี้แม่บ้านก็จะสานตะกร้านะคะสานตะกร้าสั่งส่งออเดอร์นะคะ ลูกค้าสั่งนะคะ ขอโทษ FC ด้วยนะคะที่ล่าช้านะคะ เพราะว่ากลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีช่วงนี้มีงานมากเลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ออเดอร์ส่งไม่ทันนะคะ เพราะว่ามีภารกิจเยอะมากเลยช่วงนี้นะคะ ก็ขอโทษ FC ด้วยนะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะรีบส่งให้เลยนะคะ ขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่ากลุ่มแม่บ้านเราก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็สานตะกร้านะคะ ส่งออเดอร์ลูกค้านะคะ ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งเราก็จะไปมัดผ้านะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะไปทำความสะอาดที่วัดป่าห้วยบงเราเตรียมงานนะคะ เข้าพรรษานะคะพรุ่งนี้
เพราะว่าถ้าบ่มาเนี่ยเอาแล้วกินไปให้กิน ผู้บ่มา หรือมาผู้เดียวก็เอาไปถวายแต่ผู้เดียวผู้เดียวก็โยกไปให้พูดมาได้ตัว
พักลูกนี้สวยสวยค่ะ แม่อบตสวยมากๆเลยนะคะ ของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะอุดหนุนได้นะคะ สั่งจองได้อาจจะช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ากลุ่มแม่บ้านเรามีภารกิจเยอะมาก
แรก
อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็ไปรำนะคะ แล้วก็ดำนาก็ยังไม่เสร็จนะคะ ขอโทษ FC ทุกคนท่านด้วยนะคะ ที่สั่งตะกร้าไปที่ได้ช้านะคะ ปกติก็ว่าจะส่งให้ FC ประมาณวันที่ 17 นะคะ แต่ก็ล่าช้านะคะ พอดีทางบ้านมีงานนะคะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ เสร็จสิ้นไปนะคะ วันนี้นะคะต้อนรับแขกนะคะมาจากสกลนครนะคะ ค่ะหน่วยงานกรมนนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ต้อนรับแขก มาจากสกลนครนะคะ กองอำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดสกลนครนะคะ เสร็จสิ้นไปนะคะ ค่ะ ก็ขอโทษ FC ด้วยนะคะที่ช้านะคะ แต่ก็พยายามใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะค่ะเร่งมือนะคะ กลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ กลุ่มแม่บ้านส่วนหนึ่งก็จะมาสานตะกร้านะคะ อีกส่วนหนึ่งกลุ่มแม่บ้าน ก็จะไปมัดผ้านะคะ เตรียมประดับผ้าจะแห่เทียนพรุ่งนี้นะคะค่ะ รถผู้ช่วยมาแล้วค่ะ ก็จะประดับผ้ารถผู้ช่วยเนาะค่ะเนาะค่ะ เรามีงานหลายอย่างก็ขอโทษ FC ด้วยนะคะ ที่ล่าช้านะคะ แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วก็จะจัดส่งให้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะไปประดับผ้านะคะ ตอนนี้ ทางนี้ก็สานตะกร้าทางนั้นก็จะประดับผ้าเพราะว่าพรุ่งนี้จะแห่เทียนเข้าพรรษานะคะเนาะแอนติยากับกลุ่มแม่บ้านก็ห่อค่ะ สั่งห่อเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ใช้แบบนี้นะคะ
เอาผู้ป่วยหัวออกข้างช่วยผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ เตรียมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมามัดผ้านะคะ ทีนี้นะคะ เตรียมมัดผ้านะคะ กลุ่มแม่บ้านก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็สานตะกร้านะคะ แม่บ้านแล้วก็แม่บ้านกลุ่มหนึ่งก็จะมามัดผ้านะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็ลงไปวัดนะคะค่ะ ลงไปวัดทำความสะอาดนะคะค่ะ เทียนนะคะแห่เทียนเข้าพรรษาพรุ่งนี้นะคะ วันที่19นะคะ เครื่องที่เราเตรียมไว้นะคะค่ะ ก็จะ เตรียมนะคะ มามัดผ้านะคะ
เจนะ
สำหรับคลิปนี้อัตยาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอให้ได้บุญร่วมกันนะคะ FC ค่ะร่วมเตรียมงานนะคะ แห่เทียนเข้าพรรษาพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ